สบายดีพี่น้องบ่สุผู้สุคน บ่ส่องสมบอนจ้ะ ข้าวเช้าพี่น้องจ๋า ข้าวต้มจ้ะ ข้าวต้มกับหมูหยองจ้ะ แล้วก็มีไอ้น้ำไอ้อิหยังดอก เพราะว่าเป็นคนส่งให้ จื่อชื่อบ่ได้ กินช้าๆ บ่ต้องกินไว มันจั่งสิย่อย นั่นดิ อาหารเสริม อาหารเสริมอันหลังอาหาร อาหารเสริมอะเนาะ ข้าวต้มมันกินได้อยู่เด้พี่น้องจ๋า แต่ว่าอัน ถ้าเป็นข้าวสวยนี่กินได้จิดเดียว แต่ว่าก็ดีขึ้นได้จ้ะ หน้าตาก็ดีขึ้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สีสันดีขึ้นแล้วหน้าตา เสียงสดโกโก้แล้วคือสิ <coughs> เซาแล้วล่ะ แซ่บบ่พ่อใหญ่ แซ่บบ่ บ่แซ่บพี่น้อง บ่แซ่บก็ต้องกินเนาะ กินเพื่ออยู่เนาะ เพื่อกินพอ เพื่อกินยาได้ เทลงโลดปลาไหลนะ หมูหยอง หมูหยอง เบิ่งกล้อง เบิ่งกล้องแน่ เอาสิถ่ายรูป ได้แล้ว เสียง บ่ เปิดอยู่แต่บ่ ปิดทำไมเนี่ย อะไร 8 เมตร ใช่ไหม 7 นี่ 7 เลย เพราะว่าคนแก่ใส่หนึ่ง หม้อฟรีซน่ะ ก็ให้จั่งซี้ซุมื้อ บ่ได้ว่าหลายเด้ล่ะ ก็ให้เต็มถ้วยซุมื้อ หน้าตาสดใสขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย จักหน่อยแล้วล่ะ มันจักหน่อยละหลายเลยแหละ ปวดมือก็บ่ปวด วันที่ 4 แล้วจ้ะ ที่บ่ปวด เอามือมาเบิ่งดู ที่บ่ปวดนะ นี่ แห้งเข้าได้เด้พี่น้องจ้ะ แห้งละ ปีนลงดู ปีนมือลง เออ นั่นแหละ แห้งแล้วจ้ะ ข้าวต้มกินได้เบิดอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ข้าวสวยนี่กินสามคำ เพราะหยัง คือว่าเนาะ กับข้าวอยู่โรงพยาบาลมันก็ปกติแหละ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ใส่ผงนัวเนาะ เพื่อสุขภาพ มันก็สิแซ่บอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ ซดจนเบิด
ซดง่าย กำขึ้นกินหมดเด้
เที่ยงมาเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ข้าวเที่ยงพ่อใหญ่ เบิ่งว่ามีหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะ มีข้าว มีผัดผักจ้ะ ผัดผักใส่หมู แล้วก็มีหยังอีกอันนี้ แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ แป๊บหนึ่งจ้า กินหน้าระเบียงหลังบ้าน มีแกงส้มสายบัวจ้ะ แกงส้มสายบัวหรือแกงบอน มันแกงบอนหรือเปล่า น่าจะ แล้วก็มีทอดกุนเชียงนะจ๊ะเนาะ ก็มีนี่แหละ ที่แพรวากินนะจ๊ะเนาะ เพิ่นสิกินต่อ มื้อเช้านี่แพรวากิน มา กินข้าว มันจะเตรียมน้ำมาให้
หลายเลย
ก็เป็นหยังดอก มีอันแตงโมพร้อมเด้พี่น้องจ๋า เด้ คนป่วยมานั่งกินข้าวอยู่หน้าระเบียงหลังห้องจ้ะ
ผักหมดแล้ว
ผักเบิดแล้ว มีนิดเดียวข้อยก็กินเบิดแล้วว่าพ่อใหญ่เอ้ย เนาะ
นี่พริกแมงดา
เออ อร่อย อันนี้พริกแมงดา มื้อเช้านี่ จักกะอะไร ติดิดติดิดอยู่ เสียงนก กับข้าวคนป่วยจ้ะพี่น้องจ๋า มีนี่แหละ ซ้ำไว้แล้ว หมู่บ้านมีสี่อย่างเนาะ มันมีสามอย่าง มีแกงอัน กินน้ำพริกนี่ น้ำพริก พริกแมงดาจ้ะพี่น้องจ๋า ปลาทูแมงดา แมงดาก็ใส่เป็นโตเลยเด้พี่น้อง เห็นบ่นี่ เป็นโตอยู่ ก็ตำใส่
หมอผู้หญิงมา
วันนี้หมอผู้หญิงมา ไม่ใช่เป็นเวรของเขาพร้อม เข้าเวรเนาะ อันนี้ข้าวเที่ยงจ้ะพี่น้องจ๋า ข้าวเที่ยงก็มีผัดผัก หมูยอทอด แล้วก็แกงอะไร แกงบอนหรือแกงสายบัว สายบัว แกงบอนเนาะ แกงบอน แล้วก็มีอันน้ำพริกแมงดาจ้ะ
บอนใส่บอน
บอน บอนหรือสายบัว ว่าเป็นบอนหลายๆ บอน บอน
สายบัวดิ
ไม่ใช่ สายบัวจะแข็งกว่านี้ บอนมันจะเป็นอย่างยืดๆ แก้อย่างเงี้ย จัดบรรยากาศแล้วมากินนอกห้องจ้ะพี่น้องจ้า พุ้น ในห้อง มากินหน้าระเบียงจ้ะ โอ้ แดดเปรี้ยงป้างเลยเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เบิ่งเด้อ ให้เบิ่งบรรยากาศ ยามมื้อเที่ยงจ้ะ ยามมื้อเที่ยง แดดเปรี้ยงเด้อมื้อนี้นะ ยามมื้อเช้าฝนตก ยามเที่ยงแดดเปรี้ยงจ้ะ นี่แน่เพิ่นบ่ ก้อนเมฆงามอีหลี งามอีหลีหรอ ใส่ให้เบิ่งพี่น้องจ้ะ งามอีหลีหรอ งามโพดโพ ก้อนขี้ฟ้าเนาะ งามคัก มีหมากแตงโมให้พร้อมพี่น้องจ้านี่ สามสิบ อิ่มเลยนะ กินสิหลายเติบแน่ กินสิหลายเติบแน่ กินเพื่ออยู่เด้พี่น้อง
ดูตัวแมงดา
นี่เด้ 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 ตัวแมงดา เอาตัวแมงดาก็กินเบิดแล้วมา ขนาดจะไปสิเฮ็ดข้าวใส่หลายได้ติพุ่นข้าวนะ ก็ตัวมันก็มีตัวเดียว นี่ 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 ตักเอานี่ตัวนี้ น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย หิวข้าว บ่แม่นหิวข้าวหรอก บ่แม่นสินี่เด้ เป็นตาแซ่บตาแซ่บนะ อยากกินอันนั้น แพรวาอยากกินสุกี้พี่น้องเอ้ย อยากกินจิ้มจุ่มไปซะ กินแต่ของจืดๆ ของคนป่วยหลาย แม่นว่ากินของจืดคนป่วยในไอ้ข้างล่างเขาขายมันก็บ่มีแบบว่าของสิจี๊ดจ๊าดเลยพี่น้อง แปลว่าบ่ได้กินข้าวกับคนป่วยเด้ แพรวาไปซื้อกินจ้ะ แต่ว่ามันมีแต่ของจืดๆ นะพี่น้อง มีต้มจืดจั่งซี้ ต้มจืด ผัดผัก แล้วก็ผัดของเผ็ดแหน่ก็คือผัดไอ้ขิงเนาะพี่น้อง ส่ำนั่นล่ะ อยู่โรงพยาบาลเพิ่นขายน่ะจ้ะ อยู่ข้างล่างจ้ะ แม่นว่าสิมีอิหยังหรูหราคักปานนั้น ความหมายน่ะบ่แม่นว่าเขาเจ้าบ่หรูหราดอก ความหมายเขากินแบบให้คนป่วยกินจั่งซี้เนาะ ขายให้คนที่ว่าญาติๆ มาจั่งซี้นะ คนป่วยนี่ก็ยั่วให้กินเอานี่ ผัดผักนี่กินเถาะ ไม่อร่อยนี่ไง
ไม่ค่อยชอบก็ไอ้นี่
ดอกอันนี้แต่กระดำนี่แหละดีเด้ ดีแท้
มีอะไรแช่หวานๆ อยู่ในตู้
อะไรแช่หวานๆ ก็มีแต่บักอันนั้นแหล้ว
น้ำที่นั่นนี่
น้ำก็อยู่นี้ มีแต่นมบ่มี มีแต่นม มีแต่นม
นี่
กินจักหน่อยให้มันมีแฮง น้ำหวานๆ มันก็สิมีอะไร บ่เห็นมีอะไรนะ มีแต่นมเปรี้ยว
ว่าน้ำเก๊กฮวย เก๊กฮวย
เก๊กฮวยมีอยู่ เดี๋ยวไปเอามาให้กิน
เออ
เก๊กฮวยแต่ว่ามันมีในแก้วเด้
เออ อยู่จะกิบนี่นะ เอาแบนมาเลย
ฮะ
แบน
แบนพอ จริงเลยเด้อ กล่องตกใส่เลย มันเป็นน้ำแข็งเขา
ก็ไปเป็นน้ำแข็งก็ไม่กินแล้ว
มันเป็นน้ำแข็ง เอาแบนให้กิน ฮะ แตงให้ใส่ตู้เย็นมาให้ กินไหม กินเลยนี่ สิกินแบนได้กินแตง แบนชุบไก่
สองอย่างนั่นแหละ
แตงกวาอันนี้ เออ แตงนี่แหละ อะ แบน บำรุงกันพี่น้องเอ้ย บำรุงกันสิได้หายไวๆ สิได้กลับบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยว วางก่อน
กินแตงโมพร้อมนะ
กินแตงก่อน
อ่ะ ทีละชิ้น
เข้าใจ เดี๋ยวดูใหญ่ๆ ได้ดี
ข้าวเที่ยงก็อิ่มเลยพี่น้องจ๋า สบายดีพี่น้องจ๋า ข้าวแลงมาแล้วจ้ะ มีหยังมื้อนี้ ผัดหมูใส่เห็ด แล้วก็อีหยังอัน ต้มจืดจ้ะ วุ้นเส้น แล้วก็มีไก่ทอดจ้ะ ของหวานก็มีนมสองกล่องมื้อนี้ แล้วก็ฝรั่ง แล้วก็ขนม ข้าวค่ำจ้ะพี่น้องจ้า ข้าวแลงจ้ะพี่น้องจ้า ข้าวแลงมีต้มจืด มีผัดเห็ด แล้วก็ไก่ทอด ให้คนป่วยกิน อร่อยไหมล่ะ ส่ายหัวอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย กับข้าว คนป่วยเนาะ กินบ่แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ แต่ก็ยังดีกินข้าวต้มหลายๆ แล้ว ตกใจเบิดแม่ กิน กิน จะได้กลับบ้านแล้ว อีกวันจันทร์ วันจันทร์ก็สิออกแล้วว่า คาดว่าเนาะ วันจันทร์ได้ออกก็ยังดีเด้พี่น้อง คันบ่เจ็บบ่ไข้บ่เมื่อยอีกก็คือได้ออกวันจันทร์นะ ตามที่คาดไว้เนาะ
มือมันค่อยเอาออก
ฮะ แผลมันแห้งเลยเนาะ ไหนดูมือดู ดูแผลดู พี่น้องเบิ่งแผล ตะแคงงวมลง เออ นี่ แห้งเลยพี่น้องจ๋า แห้งถึงแบบว่า คือสิหายแล้วนั่นล่ะ หน้าก็มีเลือดมียางขึ้นหลายเติบเลย กับข้าวเนาะ อร่อยหรือไม่อร่อยก็ต้องกินจ้ะพี่น้องจ๋า กินเพื่ออยู่ค่ะ กินเพื่อกินยาค่ะ เอามาให้ก่อน อาหาร หลังอาหารเพิ่น หลังอาหารพี่น้องจ๋า อาหารเสริมเพิ่น ก็แก้วให้ก่อน เดี๋ยวมันเปิดน้ำให้ก่อน เออ หาข้าวหาน้ำให้กินดูแลกันไปนะพี่น้องเนาะ น้ำเพิ่มอีกแก้วหนึ่ง เฮีย ใส่กางเกงเต็มเบิด
ตัวเด่นเนาะ สบาย
จ้ะ <laughs> เส้นมันยาวโพดแต่ ได้สวัสดวับๆ เลยแต่ อิ่มเลยนะ อิ่มเลยพี่น้องจ๋า เบิ่งเนี่ยนะ ก็ยังดีกินข้าวบ่หลายเติบอยู่จ้ะ เนาะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ของสาวลาวพากินแพรวานะจ๊ะเนาะ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปแพรวาขอพบเจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเด้อพี่น้องเด้อ กินเงินให้ได้เงิน กินทองให้ทอง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงจ้ะ คิดหวังสิ่งใดก็ได้สมปรารถนา ค้าขายเงินมือขอจะพบความเจริญก้าวหน้าจ้ะ อย่าเจ็บอย่าสุขไข้มีเงินใช้ได้หลายจ้ะพี่น้องจ้ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ